ทำไมไม่ follow me นะ
ไม่
เอ้าเมื่อกี้บอกว่าไปอยู่เลย
ไม่ใช่ไปไหนก็ไปอะมึงอะไปไหนก็ไปอะมึงอะ
เฮ้ย
โรคจิตปะเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ดีๆชวนไปห้องเมากัญชาปะเนี่ยเราอะเมื่อกี้เห็นเมียอยู่ในสตูไม่ใช่เหรอ
แซดเลยแซดเลยถ้าโบราณเขาบอกว่าทำให้ไก่ตื่นไงมึงเดินแรงไปแจ๊ด
แจ๊ดฟังพี่นะเว้ยช้าๆเนิบเนิบเลือกช้าๆมึงได้ชัวร์
ไปสอนเขาเนิบๆผมไม่เคยเห็นคุณเนิบๆช้าๆเลย คุณพุ่งพรวดตลอดเลย
ไม่ต้องพูด
นี่ตามบทเลยเนี่ย ลองอีกทีมันอาจจะไม่แซดซ้ำสอง
ลองดู
คนนี้อาจจะไม่ชอบแนวนี้มึงลองคนนู้นดู
ช้าๆเนิบๆใช่พี่
แต่ช้าๆหน่อยเร็วไป
ได้
ตีสี่จะเดินถึงกันไหมเนี่ย พอเมียไม่ควบคุมแล้วกล้าเล่นขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้
เขาจดเป็นใบมาแล้วว่าเล่นอะไรได้บ้าง
โอ้นี่
ต้องอ่านก่อนทำการแสดง
ตลกตามออเดอร์เลย
น้องครับ
ค่ะ
ถามตรงนะครับมีผัวยังครับ
ไม่ค่ะไม่เสือกกับกูสักเรื่องได้ไหมคะไม่เสือกกับกูสักเรื่องได้ไหมคะ เป็นตำรวจสอบสวนกลางหรือไงเนี่ย
ทำไมฮะ
ก็มึงเสือกกับกูไงคะ
อย่างนี้ละแซดบ่อยแล้ว
เฮ้ยต้องไปผิดหวังหรอกผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละ ผู้ชายมันต้องตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลกไอ้แจ๊ด
เขาไม่ได้ชอบเราทุกคนหรอกผู้หญิงอะนะเขาก็ดูทรง
จีบบ่อยๆน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน ตื้อบ่อยๆ
ไม่ไหวพี่เหมือนหมด passion การชนผู้หญิงแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยเราอย่าไปท้อดิ
ความรักมันแรกเริ่มจากตัวรอ แล้วแตกหน่อจากรอเป็นกอไก่ไม้หันอากาศผันกลางระหว่างใจจึงเกิดคำว่ารักสลักตัวเนาะ
ที่มันเข้ากับชุดกูไหม ที่มาปอบเนี่ยมันเข้ากับชุดผมไหมพี่
อะไรที่มันแบบว่า
อะไรเย็นๆไหมครับ
อุ้ย
มีหลายรสหลายชาติเลยนะครับเนี่ย
ได้ยินไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
หลายรสหลายชาติ
หลายรสชาติครับ เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
ได้ยินพี่พูดไม่ค่อยชัดเลยค่ะมาตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่พูดหลายรสหลายชาติ
ของเรานะครับมีหลายรสชาติเลยนะครับ
อยากได้แบบพี่อะค่ะ
ได้แบบผม
ตรงนี้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ผู้หญิงชอบผู้ชายแบบนี้เหรอ ไอ้บ้าเดี๋ยวก็นั่งแก๊ปไปหาเขา
พี่ไปห้องกับหนูไหมคะ
เฮ้ยนี่พูดตรงขนาดนี้เลยครับ
หนูเป็นคนตรงไปตรงมา
เฉียบ
แล้วนี่พี่มีแฟนหรือยังอะคะ
เอ้ยมาถามอะไรตอนนี้ล่ะครับ
ตอบเถอะค่ะอยากรู้
เอ้ยพี่โสดสนิทเลยเมียเมอก็ไม่มี
เมียก็ไม่มีเหรอคะ
ครับผม
ดีค่ะ วิท่าทางจะเต้นเก่งอะชอบคนเต้นเก่งค่ะ
จริงปะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นหนูขอควงพี่ได้ไหมคะ
ไปค่ะไปกันเถอะ
ได้เลยครับโอ้ยรู้อย่างนี้ไปปลูกผมตั้งนานแล้ว
ปลูกแล้วอ่ะ
เอายังไงอะ
เฮ้ยแจ๊ค
ทรงอย่างเหงาว่าวอย่างบ่อย